สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ วันนี้อาม่ามาถึงตลาดตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะกะหล่ำมีทั้งอย่าง ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า นะคะ ผักกาดลุย ยี่สิบห้า บาทสวยค่ะ ถั่วฝักยาว สี่สิบ บาท ดอกกะหล่ำ สี่สิบห้า บาท ต้นหอมวันนี้ ห้าสิบ บาทนะคะ ร้านนี้จะต้นหอมสวยค่ะ เห็ดภูฐานแพ็คละสิบ บาท เห็ดภูฐานก็จะเป็นเห็ดสีเทาๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเห็ดนางฟ้าค่ะ เขาจะสีขาวเลยค่ะ ข้อแตกต่างกันค่ะ ชะอมกำละสิบห้าบาท เห็ดบานกิโลกรัมละเจ็ดสิบ บาท อันนี้แตงนะคะ ถุงละร้อย แตงร้านร้อยห้าสิบ ผักกาดหอมหกสิบ เจ็ดสิบ แตงกวาสิบห้า มะเขือสามสิบ ถั่วฝักยาวร้านนี้สามสิบ บาท หอมใหญ่หอมยำสามสิบ บาท กระเทียมจีนกลีบแปดสิบห้า บาท พริกยำสี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนยี่สิบ บาท มะเขือพวงห้าสิบ บาท มะเขือม่วงสี่สิบ บาท ดอกกระหล่ำจีนเจ็ดสิบห้า บาท กะเพรายี่สิบห้า โหระพาสามสิบ กวางตุ้งสิบห้า บาท ร้านนี้ผักบุ้งไทยกำละสิบ บาท มะระกิโลกรัมละสิบห้า บาทนะคะ ไชเท้ายี่สิบ บาท บรอกโคลีร้านนี้ห้าสิบห้า บาท กะหล่ำยี่สิบ บาท มะนาวสิบใบสิบห้า ผักชีกิโลกรัมละร้อย ผักชีแพงขึ้นมานะคะวันนี้เพราะเข้าหน้าฝน โหระพากิโลกรัมละยี่สิบห้า บาท ตั้งโอแปดสิบ บาท พริกเขียวสามสิบห้า บาท ไชเท้าร้านนี้สิบหก บาท แตงกวายี่สิบ บาท แครอทยี่สิบ บาท มะนาวสิบใบสิบห้ามะเขือพวงร้านนี้กิโลกรัมละสี่สิบ บาท มะเขือเทศท้อกิโลกรัมละสิบห้า บาท เนี่ยแต่ลูกเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยสวยค่ะ หอมพม่าสามสิบห้า มันฝรั่งสามสิบห้า กระชายห้าสิบ บาท บรอกโคลีร้านนี้สี่สิบห้า บาทนะคะ ดอกกระหล่ำก็สี่สิบห้า ตั้งโอเบอร์รองสี่สิบ ผักชีก็เบอร์รองค่ะสี่สิบ บาท ถั่วแขกวันนี้กิโลกรัมละสามสิบ บาทสวยค่ะ มะเขือเปราะร้านนี้ยี่สิบ บาท แตงกลางกิโลกรัมละสิบ บาท กวางตุ้งไต้หวันกิโลกรัมละยี่สิบ บาท ถั่วฝักยาวร้านนี้ยี่สิบห้า บาท ไม่พองนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ โหระพาสามสิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบ บาท ถ้ายกมัดแปดสิบ บาทค่ะ คะน้าร้านนี้สิบห้า บาทนะคะ เห็ดนางฟ้าแพ็คละสิบสาม บาท สวยมากเลยค่ะ เห็ดเขาจะออกเยอะในหน้าฝนแบบนี้นะคะ แตงร้านสิบห้า แตงกวาสิบห้า พริกสวนเชียงใหม่หกสิบห้า มะละกอกิโลกรัมละยี่สิบ บาท ถ้ายกถุงจะร้อยแปดสิบนะคะ ข้าวโพดถุงละสิบห้า บาท มะเขือพวงร้านนี้สี่สิบ บาทค่ะ มะเขือเทศสีดายี่สิบห้า บาท หอมยำยี่สิบห้า พริกกะเหรี่ยงหกสิบ บาท พริกแดงชี้ฟ้าห้าสิบ บาทนะคะ หอมใหญ่ ยี่สิบห้า พริกแดงก้านร้านนี้ หกสิบ บาท สวยๆด้วยค่ะ พริกเขียว สามสิบห้า บาท ผักชี เก้าสิบ ชีฝรั่ง สี่สิบ บาท พริกแดงร้านนี้ ห้าสิบห้า กระเทียมไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ ผักกาดหอม ห้าสิบ บาท โหระพาร้านนี้ ยี่สิบ บาท แตงกวาแตงร้าน สิบห้า บาท มะเขือเปราะ ยี่สิบห้า ตะไคร้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ร้านนี้ มะเขือเทศสีดา ยี่สิบห้า มะเขือเทศท้อ ยี่สิบ บาท แครอท สิบหก มะระ ยี่สิบ ไชเท้า สิบหก หน่อไม้ฝรั่ง สี่สิบ บาท ใบแมงลัก สามสิบ ผักชีลาว สามสิบ บาท คะน้า สิบสอง ถ้าคะน้าต้นเล็ก สิบหก นะคะ กะเพราโหระพา สิบหก ผักชีฝรั่ง สี่สิบ บาท ขิง เจ็ดสิบ บาท แตงกวา สิบหก บาท มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบ บาทนะคะ แตงร้าน สิบสอง ฝักกระเจี๊ยบ ยี่สิบห้า แตงกวา สิบห้า มะเขือเปราะ ยี่สิบห้า ถั่วฝักยาวร้านนี้ ยี่สิบห้า มะเขือเทศท้อสีดาร้านนี้เบอร์รองนะคะ พริกสวนเชียงใหม่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ถั่วฝักยาวเบอร์รอง ยี่สิบ บาทค่ะ ฝักเขาจะสั้นหน่อยนะคะ กวางตุ้งยกถุง ห้ากิโลกรัม ยี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนยกมัด ห้ากิโลกรัม เก้าสิบ บาท พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเลลดราคาผักลงแล้วนะคะ เพราะว่าฝนทำท่าจะตกแล้วผักพวกนี้จะเก็บเอาไว้ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะเป็นผักใบ ถ้าเก็บไว้ข้ามวันเขาจะเสียค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ